IAMJ.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมเจนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากับ GTA เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ใน FiveM นะครับ ซึ่งก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครจำหน้าได้ดูในคลิปที่แล้วก็เป็นตรงจุด spawn ของผู้เล่นใหม่นะครับ ครับผมสำหรับใครที่เข้าเซิร์ฟนี้มานะครับ ผมมีคำแนะนำนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำวิธีการเปิดไมค์กันนะครับผมก็จะสอนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเรานะครับ โอเคครับเราจะมาสอนเปิดไมค์กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้ท่านกด ESC นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า setting ตรงนี้นะครับ แล้วให้มาคำว่า voice chat อันนี้นะครับ เนี่ย voice chat อันนี้เลย แล้วก็จะตรงนี้มันเป็น enable off อยู่ใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนลูกศรไปทางขวานะครับ ปุ๊บ มันจะ on นะครับ แล้วไมค์ตรงนี้จะ off เลยนะครับ ให้เราปรับเป็น on เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็เลือกไมค์เลยว่าเป็นยังไง ปกติมันจะเป็นโหมดvoice active แบบนี้ใช่ไหมเราก็กลับปรับเป็นตัวของ push to talk ก็ได้นะครับ ครับผมตรงนี้ก็ปรับเสียงไมค์นะครับ ว่าจะเอาเสียงไมค์ดังระดับไหน เสียงหูฟังที่ได้ยินดังระดับไหน แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ทั่วไปอ่ะจะดังระดับไหนเวลาแบบเราคุย voice chat อยู่คุยเนี่ยคุยเสียงกับเพื่อนเนี่ย แล้วก็เสียงเพลงนะครับ ผมก็เป็นเท่านี้ครับก็สามารถที่จะ ใช้ไมค์ได้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แล้วใครอยากปรับภาพเต็มจอนี่ครับให้มาที่มากราฟิกอันนี้นะครับ แล้วดู screen type นะ ตรงนี้ก็มีให้เลือกนะครับ Window Blur นี่ก็คือเต็มจอนะครับ อันนี้ก็เป็น Full Screen นะครับ ก็คือเต็มจอเลย แล้วก็สามารถเลือกความชัดได้นะครับ ว่าจะเอารายละเอียดเท่าไหร่กันนะ โอเคครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วสามารถจะกดนี่ครับ กด space bar เพื่อ apply ได้นะครับ แต่ผมจะใช้อันนี้อันเดิมนะครับ Windows 1600 คูณ 900 นะครับ ผมแค่นี้ก็กด ESC ออกมาได้เลยนะครับผม เมื่อกด I เสร็จแล้วนะ นี่ครับ ส่วนในเซิร์ฟนี้เนี่ยวิธีกับปรับวงไมค์เนี่ยถ้าเรากด Z นะ เห็นปะมันจะขยายเนี่ยมีเล็กสุด อันนี้เล็กสุดใช่ปะนี่กลาง นี่ใหญ่สุด แล้วกดใช้ปุ่ม N ในการคุยนะครับเติบปะตอนแรกเป็นสีฟ้าใช่ปะตรงขวาล่างอ่ะ พอเรากดปุ่ม M ปุ๊บจะเป็นสีม่วงๆตรงนี้เลยนะครับ นี่เราก็สามารถไปคุยกับผู้เล่นได้เลยนะฮะฮัลโหลใครตอบหน่อยดิ ในเกมอ่ะ ใครพูดหน่อยดิ เฮียพูดหน่อย เฮีย ฮัลโหล ไม่ได้ยินเหรอ อ้าวจบละ เฮ้ยผมไม่ได้เปิด Discord อยู่นะ อ้าวไม่ได้ยินเหรอหรือว่าแกล้งไม่ได้ยินผมวะ <laughs> นั่นแหละครับ มันปกติมันได้ยินนะ ก็เนี่ยก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สามารถเปิดแล้วคุยแชทไว้กันเลยนะ แต่ว่าไอคนในเกมมันไม่คุยกับผมนะครับ โอเค
อัลโหลอัลโหลได้ยินยังอัลโหล
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอเคโอเคจบแล้วจบคลิปนี้ก่อน
โอเค ใคร
คนตายคนตาย
ครับผมก็คลิปเราก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ สอนง่ายๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเจต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ